เมื่อพูดถึงสถานการณ์โควิดประจำวัน รวบรวมข้อมูลสักนิดหนึ่งนะครับในช่วง
ค่ะ
สิบสามถึงสิบสี่ วัน ที่ผ่านมา
อืม
ก็แค่กลมๆก็คือครึ่งเดือนแรกของสิงหาคมนะครับ
ค่ะ
ผู้หลักผู้ใหญ่หลากหลายวงการทยอยถูกโควิดสอยร่วงทีละคนสองคนนะ
ใช่ ต้องบอกว่าโควิดเป็นตัวเร่งเหมือนกันนะ อาการป่วยของหลายๆท่านพอเจอโควิดไปเร็วจริงๆ ต้องบอกเลยนะคะ ร้ายกาจมากค่ะ โควิด
ย้อนกลับไปเมื่อวันที่หกสิงหาคม
ใช่ค่ะ
หกสิงหาคมวันนั้น
ค่ะ
คุณเทวันวนภูติเสียชีวิตจากโควิด
เป็นดีเจในตำนาน
ต้องถือเป็นดีเจในตำนานนะคนอายุประมาณสักสี่สิบห้าอัพ
ค่ะ สี่สิบห้า
สี่สิบห้าอัพน่าจะรู้จัก คุณอาเทวันวนภูติเป็นดีเจเพลงฝรั่ง
ค่ะ
เป็นดีเจเพลงฝรั่งเป็นดีเจในระดับตำนานของของของประเทศไทย
ค่ะ อืม
เสียชีวิตแล้ว
รุ่นหลังๆอาจจะไม่รู้จักนะ ต้อง สี่สิบห้า ขึ้นไปอืม
เสียชีวิตละเมื่อวันที่หกสิงหาคม
ค่ะ ใช่ค่ะ ด้วยอายุ แปดสิบสี่ ปี
ก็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 ถือเป็นความสูญเสียของแวดวงดีเจนะ
ค่ะ
เอาละครับถัดไปวันที่สิบสองสิงหา
ใช่ค่ะ
อดีตประธานผู้ตรวจการแผ่นดิน
คุณปราโมทย์โชติมงคลค่ะ
ถึงแก่อนิจกรรมมาเลยครับ
สิบสอง สิงหานะคะ ตอนนั้นสิริอายุรวม แปดสิบ ปีค่ะ
จากโควิดเช่นกัน
ค่ะ
สังเกตนะฮะจากโควิด
เส้นโควิดค่ะ
ครับ ขยับมาอีกทีวันที่สิบสี่สิงหา
ค่ะ
คราวนี้สถานสะเทือนพอสมควรท่านผู้หญิงบุญเรือนชุนหวันถึงแก่อนิจกรรม
สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ อดีตสตรีหมายเลขหนึ่งของประเทศไทยนะคะ อืม
เป็นภริยาของณชาติ
ใช่ค่ะ พลเอกชาติชายชุนหวันอดีตท่านนายกรัฐมนตรีค่ะ อืม
เป็นคุณแม่ของอาจารย์โต้งไกรศักดิ์
ใช่แล้ว อืม
ผมก็เพิ่งทราบนะท่านผู้หญิงบุญเรือนเก่งมากพูดได้ตั้งเจ็ดภาษานะ
ใช่ค่ะ
ช่วงที่ณชาติไปเป็นทูตอยู่ต่างประเทศนะก็ต้องบอกว่าท่านผู้หญิงบุญเรือน
มีบทบาทสำคัญ
มีบทบาทอย่างสำคัญในการช่วยงานสามีมากทีเดียว
เพราะพูดภาษาได้มากกว่าท่านนายกพลเอกชาติชายชุนหวัน จำนวนภาษาที่พูดได้
ครับ
เจ็ด ภาษาค่ะ อืม
อายุของท่านผู้หญิงบุญเรือนก็คือ
หนึ่งร้อยเอ็ด ปีนะคะ
หนึ่งร้อยเอ็ดปีหนึ่งศูนย์หนึ่ง
หนึ่งศูนย์หนึ่ง ค่ะ
ในวันเดียวกันสิบสี่สิงหา
ค่ะ
คุณแม่คุณแม่ลอยออยกวง
ค่ะ
คุณแม่ลอยออยกวงเนี่ย อาจจะไม่รู้จักใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ต้องอธิบายค่ะ
ถ้าบอกว่าเป็นคุณแม่ของเฮียหง
ค่ะ
เริ่มคุ้นๆใช่ไหมครับ
นายกสมาคมใช่ไหมคะอืม
เฮียหง เฮียหงต้องถือเป็นบิ๊กอยู่ในแวดวงธุรกิจบิลเลียด
ใช่ค่ะ นักสมาคมกีฬาบิลเลียดแห่งประเทศไทยค่ะ คุณสุนทรจารุมน
ขณะ
อืม
ขณะเดียวกัน เฮียหงหรือสุนทรจารุมนยังเป็นบิ๊กอยู่ในแวดวงธุรกิจนกพิราบแข่ง
อืม ค่ะ โอ้ อ๋อชอบนกพิราบ
อย่างน้อยๆนะอย่างน้อยๆนะ
สองวงการอะ
เฮียหงเฮียหงกับเจ้าสัวธนินท์เจียรวนนท์ซีพี
ค่ะ
จะต้องเจอกันอย่างน้อยๆนะปีละสองครั้ง
เราคุยเรื่องอะไรคะ
นกพิราบแข่ง
คุยเรื่องนกพิราบอืม
ใช่
คุยภาษาเดียวกันเรื่องนกพิราบ อืม
เฮียหง เป็นมิตรอยู่ในแวดวงธุรกิจนกพิราบแข่ง
ค่ะ
ขณะเดียวกันเจ้าสัวธนินนั้นชีวิตของเจ้าสัวมีอยู่สองอย่าง
ค่ะ
รักพอๆกับลูก
ค่ะคือ
หนึ่งไก่ชน
อ่า และสองนกพิราบ
นกพิราบแข่ง
อ๋อ หนึ่งปี ปีหนึ่งสองครั้งต้องได้เจอกันแน่นอน
เพราะเพราะเพราะสมาคมนกพิราบแข่งของเฮียฮงเขาจะจัดแข่งระดับนานาชาตินะ
อืม
ไม่ใช่ระดับประเทศนะระดับนานาชาติ
อ๋อโกอินเตอร์เขาเรียกโกอินเตอร์
ปีนี้ก็สักครั้งสองครั้งที่มันเป็นแมตช์อินเตอร์จริงๆนะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นดังนั้นเจ้าสัวธนิน จะยุ่งขนาดไหนก็แล้วแต่ มันเป็นวาระที่จะต้องทิ้งทุกอย่างแล้วก็มาปล่อยเนื้อปล่อยตัวปล่อยอารมณ์คลายเครียดกับนกพิราบแข่งกับนกพิราบตัวโปรดและสนทนา
อืม
กับ กวนผู้รู้ใจ
เออ
อย่างเช่นเฮียหงเรื่องนกพิราบแข่ง
อืม เพราะจะคุยภาษาเดียวกันรู้เรื่องไง เพราะคนในวงการเดียวกันรักในสิ่งที่เหมือนกันอืม
มีสองอย่างไก่ชนชีวิตของเจ้าสัว
ค่ะ ไก่ชนกับนกพิราบ
สามอย่างได้ไหม
อะไรอย่างอะ
หนึ่งไก่ชนสองนกพิราบแข่ง
ค่ะ
สามเงิน
อ๋อ เจ้าสัวเขามีไอเดียทำธุรกิจอยู่แล้ว อันนั้นไม่ต้องห่วง
โอเค
ไม่ต้องห่วง
โอเค
แต่นี่คืองานอดิเรกที่รักและชอบ
คุณแม่ คุณแม่ลอยออยกวงเสียชีวิตเมื่อวันที่สิบสี่
ค่ะ
คุณแม่ของเฮียหงนะฮะ
อืม
ขณะอายุ ร้อยกับสี่ปีอายุยืนจริงๆนะ
อายุยืนพอสมควรค่ะ
อายุยืนนะ